แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิดพวกเราพี่น้องพ้องเพื่อน ผูกพันกันมากมายไม่ลืมเลือนเราคนไทย จะมีอะไรหนักหนา ไม่เคยหวั่นไหวเราช่วยกันไป ฟ้าจะกว้างใหญ่แต่ทุกหัวใจเหมือนกัน ไม่มีความแตกต่างจากกลางเหนือใต้ทุกๆแรงกายใจฝ่าฟัน ทุกๆการเดินทางพวกเราถึงไหนถึงกัน สู้สุดใจคนไทย เกิดมาเป็นคนไทย นี่คือกำลังใจ สู้ไป คนไทยสู้สุดใจ เมื่อน้ำก็ต้องพึ่งเรือเมื่อเสือก็ต้องพึ่งป่า พวกเรามีน้ำใจให้กันมาไม่เหือดหาย กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านกี่แรงพลังกี่หัวใจ พร้อมจะสู้ไปเพื่อวันใหม่ของเรา
ไม่มีความแตกต่างจากกลางเหนือใต้ทุกๆแรงกายใจฝ่าฟัน
ทุกๆการเดินทางพวกเราถึงไหนถึงกัน สู้สุดใจคนไทย
ด้วยหัวใจและวิญญาณ
เกิดมาเป็นคนไทย
คนไทยทั้งนั้น
นี่คือกำลังใจ
ให้ทุกมือให้ทุกแรง
สู้ไป คนไทยสู้สุดใจ สู้สุดใจคนไทย เกิดมาเป็นคนไทย นี่คือกำลังใจ ให้ทุกมือให้ทุกแรงสู้ไป สู้สุดใจคนไทย เกิดมาเป็นคนไทย นี่คือกำลังใจให้ทุกมือให้ทุกแรงสู้ไป คนไทยสู้สุดใจ
วันนี้ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของวันกีฬาแห่งชาติของจังหวัดหนองบัวลำภูครับซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นห้องประชุมที่ใหญ่ที่สุดรองลงมาจากห้องประชุมอนาลโย รองรับผู้ที่จะเข้าร่วมงานได้ไม่น้อยกว่า 500 ท่านเป็นห้องประชุมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานในวันนี้ครับ ยินดีต้อนรับท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านครับยินดีต้อนรับนักกีฬาทั้งกีฬาผู้สูงอายุและนักกีฬาเยาวชนประชาชนของจังหวัดหนองบัวลำภูกับความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจในวันนี้ทุกท่านครับ
เว้ยกันทีเอาโหสิกรรมไว้ ชีวิตทางใหม่น้องจงได้ดังปองเถิดน้อง พอล้างข้าวสิ้น บอยบินเชิดชัยพอวิมานปอยอ ล่อคนโลกเจ้าจงระวัง ครับจบแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านรองสสจครับ วันนี้มีหลายรุ่นหลายเพลงที่อยากให้ท่านได้รับฟังและช่วงต่อไปนี้เป็นนักร้องเป็นตัวแทนของท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดหนองบัวลำภูครับที่จะมาขับกล่อมให้ท่านได้รับฟังเป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกสักสองเพลงเชิญครับ
ขอบคุณครับ กับผู้แทนจากสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับ ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยละหาง มีทั้งพุทธ บัวบานดอกใบไว้กลางงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ พึ่งตอมหอมดินดมกลิ่นบัว ซ่อนตัวรำพันฝันไฟ เหมือนดนตรีฉโลมกล่อมใจ ฟังยิ่งฟังไป ลมเล้าหรือไทยลำพอง ปองจะเด็ดบัวบาน ครวนคิดนั่นวันเจ้าของ แต่ไม้ ลมลองหากบัวไม่มีเจ้าของจะชมทั้งสองประทม เอื้อมมือไม้ดึงเพียงดอกบาน กรอเก่งสถานถึงการดอกตูม แสนเสียดายเหมือนชายหมดภูมิ จะเด็ดดอกตูมยังนึกเสียดายดอกบาน เรือเร็วไปหน่อยค่อยๆทวน บัวหอมชวนอกสถาน งามทั้งบัวตุ้มบัวบานเทพไทยทุกแดนพิมานประทานสมดังตั้งใจ เอื้อมมือไม่ดึงดอกตูมก่อน ดอกบานก็คอนเส้นงอนไปใหญ่ จะเด็ดดอกบานดอกตูมก็สั่นแกว่งไกว จะเด็ดดอกไหน กันน้อบัวตูมบัวบาน จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่ ครวนคิดดูอยู่ไม่นาน ฟ้าดอกตูมแย้มประกาศดอกบานก็คงแห้งโหยเก็บตาร่วงโรยหน้าชัง ต้องลาแล้วน้องบัวช่องาม บาปครา และกรรม ประดัง จะจับเรือน้อยค่อยเข้าฟัง ไม่ยอมกลับหลัง หมดหวังทั้งตูมทั้ง บาน จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่ ครวญคิดดูอยู่ไม่นาน พอดอกตูมแย้มประกาศดอกบานก็คงแห้งโหยกีบตราร่องโรยหน้าชัง ต้องลาแล้วเนาะบัวช่องาม บาปเคราะห์และกรรมประดัง จะจับเรือน้อยค่อยเข้าฟัง ไม่ยอมกราบลาง หมดหวังทั้งตูมทั้ง บาน ขอบคุณ เสียงตบมือนะครับขออีกสักเพลงหนึ่งก็แล้วกันนะครับ รักสาวไว้แล้วก็ไม่ได้ไปแต่งนะครับเนื่องจากไม่มีตังค์ เงินยังบ่พอมันไว้ได้บ่คนดี ให้รอหลายปี ไอ้นี้บ่สบายใจ ย่านฮักเปลี่ยนแปลง พอรอวันแต่งนั้นไป ขอจองเพื่อความมั่นใจ ด้วยการมั่นไว้ได้บ่ จำใจให้รอ ยอดเงินอายนั้นบ่เป็นใจ เพิ่มเพียงรายจ่ายรายรับต่ำลงต้นท้อ เงินช้ากว่าใจ หยิบทางใดก็ยังบ่พอ เที่ยวบอกคำว่ารอ ย้อนพอน้องบ่วางใจอาย มันไว้ได้บ่ ถามพ่อถามแม่เบิ่งดู เงิน ไอ้มีอยู่ คงพอซื้อทอง มันหมาย ขอแต่ข้าดองอย่าห้องแพงจนเกินแห่งอาย พ่อแม่ว่าจังได้โทรบอกอายให้ตั้งตัวทัน เงินยังบ่พอมัดไว้ได้บอกคนดี เพื่อการันตี หักนี้บ่มีทิ้งกัน ให้คนรู้ว่าน้องมีเจ้าของอย่างเป็นทางการ ส่วนมือแต่งงานอายยืนยันบ่นานเกินรอ วันไว้ได้บ่ถามพ่อถามแม่เบิ่งดู เงินที่อายมีอยู่กู คงพอซื้อทองมันหมาย ขอแต่ข้าดองอย่าห้องแพงจนเกินแห่งอาย พ่อแม่ว่าจังได้โทรบอกอายให้ตั้งตัวทัน เงินยังบ่พอ มันไว้ได้บอกคนดี เพื่อการันตี หักดีบ่มีทิ้งกัน ให้คนรู้ว่าน้องมีเจ้าของอย่างเป็นทางการ ส่วนมือแต่งงานอายยืนยันบ่นานเกินรอ ครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือที่ให้นะครับ หางเครื่องทั้ง4คนนั้น ยังโสด แต่อายุ ค่อนข้างที่จะมากแล้วครับประมาณสัก14